ใครชอบสั่นขาหรือว่าเขย่าขาบ้างคะ สงสัยกันไหมคะว่าอาการแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้าง คำตอบก็คือสาเหตุแรกที่เจอบ่อยสุดๆเลยก็คือความเครียดและความวิตกกังวลค่ะ เวลาเครียดหรือว่าตื่นเต้นมากๆเนี่ยร่างกายจะหลั่งสารที่ทำให้กล้ามเนื้อเกร็งตัวได้ อารมณ์แบบพร้อมวิ่งหนีตลอดเวลาค่ะ ต่อมาก็คือสารคาเฟอีนทั้งหลาย ถ้าเราดื่มชากาแฟหรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังเยอะเกินไป คาเฟอีนจะไปกระตุ้นระบบประสาททำให้มือสั่นขาสั่นได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ หรืออาจจะเกิดจากการเหนื่อยล้าจากการใช้กล้ามเนื้อหนักๆก็ได้ค่ะ เช่นออกกำลังกายหนักมากๆ หรือใช้กล้ามเนื้อจนล้า ขาก็อาจจะสั่นได้ค่ะ อันนี้อาจจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่ Restless Leg Syndrome ค่ะ ก็คือภาวะที่ขาอยู่ไม่สุข มันคืออาการที่รู้สึกว่าไม่สบายขา อยากขยับขาตลอดเวลา โดยเฉพาะตอนกลางคืนจนบางทีก็นอนไม่หลับเลยค่ะ ใครที่เป็นแบบนี้บ่อยๆอาจจะต้องปรึกษาหมอนะคะ อาจจะเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพซึ่งจะเจอไม่บ่อยนักค่ะ เช่นภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำหรือว่าโรคทางระบบประสาทบางชนิดค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าอาการเขย่าขาไม่ได้เป็นบ่อยๆ ไม่รุนแรงก็มักจะไม่มีอะไรน่ากังวลค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็เจอบ่อยที่สุดเนี่ยก็จะมาจากความเครียดความวิตกกังวลค่ะ เหมือนคุณสันติเวลาเครียดๆเนี่ยก็จะสั่นขาบ่อยมาก สั่นแรงด้วย มีใครสั่นขาบ่อยๆแบบนี้บ้างคะ?